ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน นิสิตแพทย์จบใหม่จากรั้วมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่ชื่อวรวิทย์ ตันติวัฒนทรัพย์ ตัดสินใจเลือกเดินทางมาใช้ทุนที่โรงพยาบาลอุ้มผาง พื้นที่กว้างใหญ่กว่า สี่พัน ตารางกิโลเมตร ในอำเภออุ้มผาง มีผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ ทั้งคนไทย ชนเผ่าม้ง ชนเผ่าปกากยอ และชนเผ่าโพล้ อาศัยอยู่ปะปนกันไป ราว แปดหมื่น คน แต่มีประชากรที่มีบัตรประชาชนที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพียง สามหมื่น กว่าคนเท่านั้น ที่เหลืออีกกว่า ห้าหมื่น คน เป็นประชากรแฝงที่ไร้สถานภาพและสวัสดิการทางสังคมใดๆทั้งสิ้น ซึ่งประชากรเหล่านี้กระจายอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลตามแนวตะเข็บชายแดนที่ยากจะเข้าถึง
จริงๆอำเภอนี้มันมีคนอยู่ที่เราเคยสำรวจนะครับ หกหมื่นแปดพัน คนประมาณนี้นะครับ ตอนประเทศไทยแบ่งประเทศกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับ ไอ้เส้นที่แบ่งบนแผนที่ครับ มันไปผ่าเอากลางถิ่นที่อยู่ของคนที่เรียกตัวเองว่าปากากยอหรือคนเราเรียกว่าคนกะเหรี่ยงอะครับ มันก็แบ่งคนออกเป็นสองฝากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดยหลักกฎหมายระหว่างประเทศใช่ไหมครับ ก็จะบอกว่าคนที่อยู่ฝั่งเมียนมาใช่ไหมก็น่าจะมีสัญชาติเมียนมาใช่ไหมครับ แต่บังเอิญว่าประเทศเมียนมาเนี่ยเขายังเขายังไม่ได้ทำเรื่องเรื่องเรื่องทะเบียนราษฎร์เรื่องอะไรให้ดี เขาก็ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีอะไรยังไม่พร้อมเอาง่ายๆแล้วตรงนี้ก็เป็นที่กันดารเขาเหมือนกันนะครับเขาก็ยังไม่พร้อม เพราะเราเอาเส้นแดนที่ว่าเนี่ยแบ่ง มันก็เลยเป็นปัญหาเรื่องสัญชาติของคน เพราะฉะนั้นคนแถวนี้ก็เลยกลายเป็นชาวบ้านแถวนี้อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยนะ ก็เลยกลายเป็นคนไร้รัฐไร้สัญชาติ มีรัฐอยู่แต่ไร้สัญชาติเฉยๆ ไม่มีสัญชาติ พอไม่มีสัญชาติ สัญชาติเดี๋ยวนี้มันไปผูกเรื่องอะไรครับ มันไปผูก มันไป มันไปผูกกับเรื่องหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าดิครับ มันก็ไม่มีเงินค่าหัวมาให้ โรงพยาบาลก็เลยต้อง อ้าว แต่มีคนอยู่จริง พื้นที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่มีโรคระบาดที่อันตรายถึงชีวิตได้ เป็นโรคติดเชื้อครับ เป็นมาลาเรีย เป็นไข้เลือดสาดใหญ่ เป็นวัณโรค เป็นนู่นเป็นนี่ คลอดลูกไม่ออกก็เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วเราจะไม่ช่วยเขาเหรอครับ มันก็ต้องช่วยตรงไปตรงมา แต่ก็โชคดีครับที่พื้นที่เนี้ย สมเด็จพระเทพอะครับ สมเด็จพระเทพพระองค์ท่านเมตตาชาวบ้านที่นี่เยอะมาก ที่นี่เราเลยมีสุขศาลาพระราชทานของสมเด็จพระเทพสองแห่ง พระองค์ท่านก็เลยให้ทั้งกระทรวงสาธารณสุขด้วย ให้เราด้วย ให้ทางสาธารณสุขเราด้วย นะครับ แล้วก็ตชดเนี่ยมาร่วมมือกัน ก็นี่ไงครับ พอแล้วเราก็ขยายงานออกไป นะครับ ขยายสุขศาลาออกไป เพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่หมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้ที่ไกล มันมีเป็นสิบเลย แต่เราก็พยายามจัดกลุ่มหมู่บ้านว่า เอ๊ะ ถ้างั้นก็ทำสุขศาลาหมู่บ้านด้วย นะ มันเพราะมันมันไม่ได้มีแค่สองหมู่บ้านนี้ที่ไกล มันมีหมู่บ้านอื่นต่างๆก็ไกลเหมือนกัน ชาวบ้านก็มาไม่ได้ มันก็ต้องมีสุขศาลาให้ช่วยชาวบ้านอยู่ในระดับหนึ่งด้วย
จากปัญหาความจริงในพื้นที่ที่หมอวรวิทย์ได้สัมผัส ได้รู้ ได้เห็น และอยู่กับความทุกข์ยากจากการเจ็บไข้ของประชากรอย่างใกล้ชิด อีกทั้งความไม่พร้อมของเครื่องมือเครื่องไม้ทางการแพทย์ แต่ด้วยจิตวิญญาณความเป็นหมอที่ถูกบ่มเพาะมาจากรั้วมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ทำให้หมอวรวิทย์ เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะอุทิศตนในการปลดแอกความทุกข์ให้กับคนไข้ จนทำให้เกิดความปิติอิ่มเอมจากการช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์
แต่มาอยู่ที่เนี่ยครับตอนมีสมาธิเนี่ยมันเหมือนมีโอกาสเงยหน้ามามองคนอื่น เงยหน้ามามองใครมามองสิ่งแวดล้อมรอบตัว เนี่ยทุกวันนี้ผมก็ยังสอนน้องๆเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจิตใจของบุคลากรทางด้านสาธารณสุขเนี่ยนะหรือจิตใจของคนทั่วไปก็ตามที่เป็นคนปกติทั่วๆไปนะครับ จะมีความอ่อนโยนมีความอ่อนน้อมมีสัมมาคารวะอยู่ในระดับหนึ่ง อันนี้ภาษาบาลีเขาเรียกมัทวะ ถ้าคนที่มีมัทวะเป็นฐานในใจเนี่ยนะครับ เขาจะเห็นทุกคนอื่นได้ง่าย เมื่อเขาเห็นทุกคนอื่นเนี่ยเขาจะเกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งขึ้นมาเหมือนสมมุติว่าเราไปเจอใครที่เขาตกทุกข์อยู่แล้วเราเห็นทุกข์ของเขาเนี่ยเราจะเกิดความรู้สึกอะไรครับ ความรู้สึกที่เรียกว่าสงสารไง สงสารเนี่ยเป็นองค์ประกอบประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วของเมตตา นะครับ มันก็คือเมตตานั่นเอง นะครับพอเราเมตตาแล้วเมตตานี่เฉยๆนะมันอยู่ในใจเฉยๆใช่ไหมยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าแค่ทำงานของตัวเองนะตั้งใจทำหน่อย ด้วยแรงขับดันของเมตตานะครับ มันก็จะทำได้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะมีแรงขับใช่ไหมแรงผลักดันมากขึ้น ตรงนี้ไงครับกรุณา พอเราจิตใจที่เราผ่านเมตตาและเราทำกรุณาด้วยตัวเราเองมันจะเกิดผลอยู่สองอย่างครับ ผลสองอย่างก็คือผลดีกับผลไม่ดี เราจิตใจของเราที่เราเป็นคนเมตตาและกรุณาด้วยตัวเราเอง เราจะได้สิ่งที่เป็นบวกในใจเราคืนมาด้วย ใช่ไหมครับเห็นผู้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 ที่เราช่วยเหลือเนี่ยหายจากความเป็นทุกข์อันนั้นเราก็ได้ความสุขในใจเราขึ้นมาโดยอัตโนมัติขึ้นมาเองทุกคนเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเชื่อชาติไหนภาษาไหนจะเป็นแบบเดียวกัน ตรงนี้ไงครับมุทิตาเป็นแบบนี้แหละเออแต่ถ้าผลเป็นลบล่ะครับ เราจะไปเราทำเต็มที่แล้วแล้วผลมันเป็นลบมันเราเราก็ไม่ใช่เทวดานะช่วยไม่ได้ทุกคนหรอก เราเองยังต้องตายเลยเพราะฉะนั้นคนไข้ที่เราช่วยไม่ได้มันก็มี เราก็ต้องวางจิตให้มันเป็นกลางให้มันเป็นศูนย์ นี่ไงที่วางจิตเป็นเป็นกลางนะครับหรือเป็นศูนย์ให้ได้ก็คืออุเบกขาจริงๆเนี่ย ตอนหลังเนี่ยผมถึงมาตอบคำถามได้ว่าอ๋อจิตใจของบุคลากรทางการแพทย์ที่มาอยู่ทำงานอยู่ที่แบบเนี้ยนะครับเขาก็เจอเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามาเหมือนกัน แล้วส่วนหนึ่งถ้าเขากรุณาเต็มที่เนี่ยเขาจะได้มุทิตาเยอะ นะครับถูกไหมถ้ากรุณาน้อยก็ได้มุทิตาน้อยเพราะถ้าเขาพยายามกรุณาเต็มที่ด้วยแรงผลักดันของเมตตามากๆเนี่ยมุทิตาเขาจะยิ่งเยอะใหญ่เลยเขายิ่งเป็นสุขในใจ
พรหมวิหารสี่นี้เองที่กลายเป็นยาวิเศษอันทรงพลังที่หล่อเลี้ยงจิตใจแพทย์หนุ่มมาตลอด ยี่สิบ ปี อีกทั้งได้ถ่ายทอดหลักคิดอันทรงพลังนี้ให้กับบุคลากรคนอื่นๆในโรงพยาบาลเป็นแนวทางปฏิบัติจนได้ค้นพบว่าตนเองนั้นสามารถทำประโยชน์ให้กับที่นี่ได้อย่างเต็มศักยภาพ และนั่นทำให้หมอวรวิทย์ปักหลักอย่างมั่นคงท่ามกลางขุนเขาชายขอบของประเทศมายาวนานกว่าสองทศวรรษ นอกจากงานบริหารโรงพยาบาลอุ้มผางแล้ว หมอวรวิทย์ยังเน้นงานเชิงรุกในการป้องกันมากกว่าการรักษา โดยการจัดทีมบุคลากรทางการแพทย์ออกบริการสาธารณสุขให้ครอบคลุมหมู่บ้านในพื้นที่ห่างไกลได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นอกจากนั้นทีมงานของหมอวรวิทย์ไม่เพียงแค่ให้บริการสาธารณสุขในเขตชายแดนไทยเท่านั้น แต่ยังข้ามไปสร้างสุขศาลาในชายแดนฝั่งพม่า เพื่อควบคุมป้องกันโรคไม่ให้แพร่ระบาดข้ามชายแดนมาฝั่งไทย
สมมุติถ้ามีเอ่อเราเคยมีเด็กเด็กเด็กเอ่อทารกแรกเกิดนะเกิดได้เจ็ดวัน สามวันเด็กไม่ดูดนม ประวัติเด็กคนนี้นะก็คือว่าอันนี้เป็นเด็กในพม่าเลย แม่นะอุ้มอุ้มลูกจากพม่ามานะเดินทางในฝั่งพม่าจนมาถึงโรงพยาบาลนะในฝั่งประเทศเมียนมานะแล้วมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะใช้เวลาสิบสองชั่วโมงอุ้มลูกมา สิบสองชั่วโมงลูกอายุเจ็ดวัน ประวัติคือหมอตำแยเนี่ย เอาสิ่งสกปรกครับตัดสายสะดือ ที่ไม่สะอาดพอตัดสายสะดือเด็กก็สะดือเหม็นสะดือเน่าสะดือไม่ดีแล้วก็ชักเกร็งมาแล้วก็ไม่ดูดนมแล้วก็ ตัวเขียวมา โชคดีที่เนี่ยมีกุมารแพทย์นะครับคุณหมอเขาก็รักษา เด็กก็เป็นบาดทะยักในเด็กแรกเกิดนะครับ หมอตำแยทำคลอดหมอโดยโดยใช้อุปกรณ์ที่ไม่ไม่ปราศจากเชื้อ เด็กก็เลยเป็นบาดทะยักในเด็กแรกเกิด โรงพยาบาลนี้หมดค่าจะไม่รักษาเด็กหรอครับแม่อุ้มมาสิบสองชั่วโมง เดินทางในฝั่งประเทศเมียนมามาเก้าชั่วโมงมาขึ้นรถโดยสารที่บ้านเปิ่งเครื่องมาถึงเนี่ยนะครับอีกสามชั่วโมง อุ้มลูกมาเนี่ยลูกป่วย ถ้าไม่รักษาเนี่ยครับต้องถามว่า อย่าถามว่าเป็นหมอเลย ยังเป็นคนอยู่เปล่า ยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าจริงมั้ย ถ้าเราหมอตำยามาอบรม การป้องกันโรคมันเป็นแบบนี้งานสาธารณสุขมันสำคัญแบบนี้ครับ
เรื่องราวของนายแพทย์ผู้อำนวยการ ผู้ที่ไม่เคยยอมรับการยกย่องว่าเป็นผู้มีอุดมการณ์ ผู้ที่คิดแต่เพียงว่าตนเองมีประโยชน์ ทำอาชีพของตนเองที่ควรทำ และทำให้ดีที่สุด ผู้ที่อยู่กับความสงบ สันโดษ เรียบง่าย พอเพียง และคิดถึงผู้อื่นก่อนตนเองเสมอ ย่อมเป็นคุณสมบัติที่นิสิตทุกคณะ ทุกสาขาวิชา ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒต้องนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไม่ต้องสงสัย นายแพทย์วรวิทย์ ตันติวัฒนทรัพย์ นิสิตแพทย์ มศว รุ่นหนึ่ง